มามื้อนี้สาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนจะพามาฟังเสียงธรรมชาติมีได้เผลอจ้ามื้อนี้น่ะพามาดูพามาชมเสียงธรรมชาติเบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่งเด้อน่ะเสียงธรรมชาติอีหลีเด้อจ้ะ รอบๆข้าง มื้อนี้ก็ วันนี้ก็บ่เลิงแดดบ่เลิงฝนบ่เลิงมืดบ่เลิงเมฆครึ้มมา เดี๋ยวแดด ตื่นเช้ามาแดดยังจ้าแต่ตอนนี้ บ่เลิงมืดครึ้มเมฆลอยมานะจ๊ะสาวผู้ไทยให้ดู ให้ชมก่อนนะจ๊ะ นี่คือธรรมชาติ ไม่มีอะไรสะอ่อนจ้ะ ก็เลยลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชม สะอ่อนการเป็นธรรมชาติเห็นบ่ เสียงนกเจ้ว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  ให้ดูนี่ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวมองหาดูก่อนเดินดีๆนะเด็กขี้หมามันเยอะ <laughs> นี่เห็นไหม กิ่งต้นสนเนี่ย กิ่งต้นสนกำลังจะออกเห็นบ่ กิ่งสนพันธุ์นี้กำลังจะออก มันเป็นหลายสายพันธุ์เนาะนี่ เห็นไหมเนี่ยนี่กำลังจะออก นี่ อันนี้คือต้นสน สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้มันเป็นหลายสายพันธุ์เนาะ นี่อันนี้มันจะขึ้น เวลา ช่วง หน้า summer spring นี่จ้ะมันก็จะออกแบบนี้ แต่ถ้าเป็นต้นสนที่คริสต์มาสน่ะเขาจะไม่ตายเขาจะอยู่ทั้งวันทั้งเดือนทั้งปี <laughs> นี่อันนี้ ช่วงหน้าสปริงแล้วจ้ะ ต้นหมากรากไม้ก็จะประมาณนี้จ้ะ ต้นไม้ก็จะประมาณนี้ก็จะเขียว ออกดอกออก นี่จ้ะแตกดอก สักพักนึงก็ออกผลจ้ะ แตกยอดออกนะจ้ะ เสียงธรรมชาตินะสาวผู้ไทยหาชม อันนี้ประมาณ9 โมงเช้าของสวีเดนเนาะ เสียงนกโอ้ยนกมันก็ดีใจ นกก็ดีใจ อากาศอย่างเงี้ยนกคน ทุกสิ่งสาราสัตว์ที่มีชีวิตจะชอบมาก ออกมาเต้นระบำลำฟ้อน <laughs> จะชอบมากชอบจริงๆ ผักก็เริ่มดีดตัวออกแล้วนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสาวผู้ไทยจะให้ดู อันนี้คือต้น เขาเรียกอะไรหางม้า ยอดหางม้า บางคนเขาก็เอาไปกินนะ แต่สาวผู้ไทยไม่ชอบอะ่ะ นี่กำลังจะออกยอดเนี่ย ช่วงนี้ผักต่างๆ ถ้าใครชอบกินผักต่างๆของสวีเดนนะ จะสุดยอดมากเลยเนี่ย หมามุ้ยก็กำลังจะออกยอด ต้นหมามุ้ยกำลังจะทอดยอดเนี่ย หมามุ้ยหมามุ้ยสวีเดน โอ้แตะบ่ได้เด้อจ้านี่ แตะบ่ได้ผัดกินได้ไหม แตะไม่ได้แต่ไปทำซุปได้อะคิดเบิ่ง <laughs> แตะนี่เหมือนไฟฟ้าช็อตเลย <laughs> คันเลยยิกยิกยิกอันนี้ไผ่สิงโตเห็นไหมเนี่ย ไผ่สิงโต ดอกสีเหลืองๆเอาไปต้มเอาไปแกงทำซุปได้ แต่แถวนี้ไม่น่ากินจ้ะเพราะว่าแถวนี้มันเป็นติดกับถนน ติดกับทางเดินแล้วหมามันขี้มันเยี่ยวใส่ ไม่ค่อยไม่น่าเก็บเท่าไหร่ตอนนี้ตรงช่วงนี้ ถ้าเป็นป่าลึกๆก็เข้าไปโอเค ตรงนี้มันเป็นทางเดินของคนแล้วก็หมา มันฉี่อย่างเงี้ยจ้ะเราไม่เห็นหรอกแต่เราก็ไม่น่าเก็บมันมี ไปเก็บอีกป่าหนึ่งมีเยอะแยะจ้ะนี่เห็นไหมหมามุ้ยมันกำลังจะออกยอดนี่ริมทาง ใกล้ๆคนน่ะยิ่งเยอะ <laughs> ใกล้ๆคนเดินน่ะยิ่งเยอะผักต่างๆอ่ะใครที่ชอบกินนะ แต่สาวผู้ไทยไม่ชอบ แต่ชอบดูชอบชม ชอบเป็นบางตัวเห็นไหมเนี่ย ต้นคริสต์มาสเห็นไหมต้นสนคริสต์มาสแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่ตายเขาจะอยู่ทั้งเดือนทั้งปีทั้งตลอดเลยเขาจะไม่มี ไม่ตายเห็นไหม Never die <laughs> เขา never die จ้ะไม่เหมือนต้นสนต้นสนต้นนี้แบบนี้ต้นเขาเรียกอะไรไม่รู้เนาะสาวพุทธไม่รู้เนี่ยเขาจะออก เวลาหน้าหนาวเขาก็จะเหี่ยวจะเฉาจะตาย ใบแห้งเหี่ยวหล่นไป แต่ถ้าเป็นหน้าเนี่ย แต่ถ้าเป็นหน้า สปริงเนี่ย spring come เนี่ยโอ้ยเห็นไหมเนี่ย ทอดยอดทอดใบออกเลย สวยอะ่ะ เป็นคนที่ชอบอยู่กับป่ากับเขาลำเนาไพรแบบนี้เนาะโอเค หันกลับมาหาสาวบุไทยอึ๊บ <laughs> เป็นคนชอบแบบนี้ชอบอยู่กับป่า ชอบมาก เดินออกกำลังกายขณะรอซักผ้า ซักผ้าเราก็เดิน ไม่มีอะไรมากมาย แค่อยากบอกว่า คิดถึงนะคะเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณมากๆที่กดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทย สาวผู้ไทยก็จะนำคลิปดีๆ ธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆต่อไปจ้ะ วันนี้ว่าจะไปท่าเรือแต่ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าฝนตกก็คงไม่ไป โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดน หรือว่าโปรไฟล์ส่วนตัว SasinaSweden แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มนะคะ สาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดน ขอบคุณค่ะ